สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมเหมือนเดิม ปาล์มสามบาทห้าบาทที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันกับช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งเราจะเจอกันแบบนี้ทุกวันฝากเพื่อนๆ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้ติดตามคอนเทนต์ดีๆที่มีอีกมากมายเลย แต่ก่อนอื่นครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณดิว Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid นะครับ ใครสนใจก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดา มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ เมื่อวานนี้นี่ข่าวก็ไม่ถือว่ามีเยอะนะครับ แต่ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่หลายเรื่องเหมือนกัน ก็มีรายงานนะครับ เรื่องแรกเลยครับ มีรายงานบอกว่าทาง เอนโซ เฟร์นันเดส ครับ พูดถึงเกมนัดเปิดตัวของตัวเองนะครับ เขาบอกว่าตัวเขามีความสุขมากๆ กับความพยายามของพวกเราทุกคน มันไม่ใช่ผลการแข่งขันที่เราต้องการครับ แต่เราต้องทำงานต่อไปเพื่อให้ได้ผลงานที่ดีขึ้น ผมขอขอบคุณแฟนๆที่ต้อนรับและให้การสนับสนุน ตัวผมเองมีความสุขมากที่ได้เดบิวต์นัดแรกกับทีมในสแตมฟอร์ดบริดจ์และได้สวมเสื้อสิงห์บลูนะครับ ขณะเดียวกันครับ ราฮิม สเตอร์ลิงเนี่ยมีชื่อติดทำเนียบฟุตบอลแบล็คลิสต์ สองพันยี่สิบสอง ครับ ซึ่งเป็นทำเนียบให้เกียรตินักฟุตบอลผิวสีครับ ที่มีอิทธิพลในด้านบวกและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนจากสิ่งที่พวกเขามีส่วนร่วมและแสดงออกในการแข่งขันในฟุตบอลอังกฤษนะครับ นอกจากนี้ครับ อดัมนิวสันครับ ให้ทัศนะถึงการที่เบอร์นัวเบเดชิลนะครับ พูดถึงเบอร์นัวเบเดชิล เขาบอกว่าเบเดชิลไม่ใช่การเซ็นสัญญาชื่อดังของเชลซีในเดือนมกราคมครับแต่เขาแสดงให้เห็นว่าเล่นได้ดีขนาดไหนในตำแหน่งของเขา ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเล่นกับเตียโกซิลวาได้อย่างแข็งแกร่ง มันน่าเสียดายมากที่จะได้เห็นทั้งคู่ใน ยู ซี แอล ครับ คือไม่มีชื่อของบาเดชิลนะครับใน ยู ซี แอล นะ แต่อย่างที่เคยบอกไว้ก่อนหน้าจะมีการลงทะเบียนนักเตะ ยู ซี แอล ครับ มันไม่มีคำตอบที่ถูกต้องสำหรับพอตเตอร์ และทีมงานให้เลือกง่ายๆ ทุกการตัดสินใจมีข้อดีและข้อเสีย เกมเจอดอร์ทมุนด์จะเป็นความท้าทายของใครก็ตามที่ได้ลงเล่นแทนบาเดชิลในอีก สิบ วันข้างหน้านี้นะครับ ขณะเดียวกันครับข่าวเรื่องการซื้อขายย้ายทีมครับ มีรายงานจากไซมอนฟิลิปนักข่าวสายเชลซีครับ บอกว่าอีวานโทนี่เนี่ยได้รับการเสนอชื่อจากทีม recruitment ของเชลซีให้เป็นนักเตะที่เหมาะกับการเป็นกองหน้าที่จะดึงมาเสริมทัพในช่วงของซัมเมอร์นะครับ ก็อีวานโทนี่นี่แฟนเชลซีหลายคนเนี่ยชื่นชอบมากๆนะครับ ก็ทางฝ่ายจัดหาผู้เล่นเนี่ยเขาก็เสนอบอร์ดบริหารครับให้ซื้ออีวานโทนี่มาเสริมทัพนะครับ ขณะเดียวกันครับส่วนของเดอะซันครับรายงานว่า เชลซีเนี่ยอยากให้รางวัลคอนอร์กาลาเกอร์ด้วยสัญญาฉบับใหม่ครับพร้อมขึ้นค่าเหนื่อยให้หลังจากสโมสรปฏิเสธที่จะปล่อยตัวนักเตะออกไปในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ นอกจากนี้ครับยังมีบทสัมภาษณ์ของแบรนด์ครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการของสโมสร พี เอส วี ครับที่พูดถึงการขายโนนี่มาดูเอเก้นะครับเขาบอกว่าเราไม่ได้อยากขายมาดูเอเก้ในเดือนมกราคมครับแต่ในอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยเชลซีเริ่มยื่นข้อเสนอเข้ามาครับตั้งแต่ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบห้า และมันเข้าใกล้ สี่สิบ ล้านยูโรตัวมาดูเอเก้เองก็อยากจะกลับไปเล่นในอังกฤษนะครับดังนั้นเราจึงยอมรับข้อเสนอนั้นนะครับ ขณะเดียวกันครับมีข่าวรายงานว่าเชลซีเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอให้กับราฟาเอล เลเอาครับหลังจากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ระหว่าง นักเตะกับเอซีมิลานเนี่ยมันหยุดชะงักลง แม้ว่าทุกฝ่ายจะยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรกันนะครับ แต่โดยเชื่อว่าเลเอาเนี่ยต้องการให้เอซีมิลานลดค่าฉีกสัญญาลงนะครับและช่วยจ่ายค่าตัว สิบเก้า ล้านยูโรที่เคยไปฉีกสัญญาเขามาจากสปอร์ติ้งลิสบอน ในส่วนของเชลซีเองนั้นเนี่ยท็อดโบลี่ก็พร้อมจ่ายเงินก้อนโตเพื่อดึงตัวเลเอามาร่วมทีมให้ได้นะครับโอ้เดี๋ยวซัมเมอร์นี่เองคุณครูก็เข้ามานะฮะแล้วตัวอย่างพวกสเตอร์ลิงพูลิสิตมูดริกก็เพิ่งอยู่ยังอยู่กับทีมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยราฟาเอลเลเอา ข่าวจากสื่อ ที่ชื่อว่าลาสตัมป้านี่ผมขออนุญาตตีไว้เป็นลือก่อนแล้วกันนะครับ ขณะเดียวกันมีบทสัมภาษณ์ของหลุยส์คัมโปสครับ ของทีมเปเชที่พูดถึงดีลของฮาคิมซีเยกครับเขาบอกว่าเราได้ตัวเขามาอยู่กับเราแล้วครับเราทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้แต่ในทุกๆการย้ายทีมเนี่ยเราต้องทำให้ทั้งสามฝ่ายประสานงานกันได้ลงตัวซึ่งมันเป็นไปได้อย่างดีทั้งฝั่งสโมสรของเราและตัวนักเตะครับแต่มันกลับไม่เป็นแบบนั้นในส่วนของเชลซีนะครับก็อย่างที่เราทราบกันนะครับเหมือนมีเรื่องของเอกสารมีเรื่องของเอ่อเขาเรียกอะไรอีเมลมีปัญหานะครับสุดท้ายซีเอ็กก็ไม่ได้ย้ายแล้วกลายเป็นว่าซีเอ็กได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนัดล่าสุดด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับฟาบริซิโอโรมาโน่ครับรายงานเขาพูดใน YouTube ครับเขาบอกว่า เปียร์เอเมริกโอบาเมยองเนี่ยกำลังจะมองหาทางเลือกใหม่ครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็ดูทรงแล้วโอบาเมยองนี้น่าจะย้ายแน่นอนและผมก็เชื่อว่าบาร์เซโลนาทีมเก่าเนี่ยก็สนใจในตัวเปียร์เอเมริกโอบาเมยองนะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานว่าเชลซีเนี่ยตอนนี้ไม่ได้เจรจากับกาลาตาสรายครับในดีลเขาจะยืมตัวดาบิดดาโตรโฟฟาน่าจนจบฤดูกาลซึ่งโฟฟาน่าเนี่ยคาดว่าน่าจะอยู่กับเชลซีต่อไปนะครับอันนี้เป็นรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนซึ่งดูแล้วก็น่าจะมีความเป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่าโฟฟาน่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นสไตรเกอร์ที่ผมว่าเขารอ standby รอเสียบคายฮาวเวสในช่วงที่ถ้าคายฮาวเวสเล่นไม่ได้เนี่ยเราเห็นโฟฟาน่าเล่นมาแล้วนะครับในเกมนัดล่าสุดก็ถือว่าทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับหลายคนงงนะว่ายังซื้อได้เหรอครับก็ในลีกตุรกีนี่ยังซื้อได้นะครับก็ลีกตุรกีเนี่ยจะปิดหลังลีก Premier League เนี่ยหนึ่งสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติอยู่ดีเชลซีจะปล่อยลอฟตัสชีกออกไปเนี่ยก็ปล่อยได้นะครับยังสามารถขายได้แต่ซื้อไม่ได้นะครับขณะที่ฝั่งของมุนโดเดปอร์ติโวครับรายงานว่าบรูเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยจะไม่ขายจูดเบลลิงแฮมที่ค่าตัวต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรเท่ากับที่เชลซีเนี่ยจ่ายให้กับทางฝั่งของเอ็นโซเฟอร์นันเดสนะครับ นอกจากนี้ครับก็มีรายงานเพิ่มเติมครับจากเดลี่มิลเลอร์ครับก็ตีไว้เป็นลือก่อนนะฮะบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยวางแผนในการดึงตัวทั้งแฮร์รี่เคนแล้วก็ดีแคนไรซ์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับโดยที่ฝั่งของแมนยูเนี่ยพร้อมจะปล่อยพวกแฮร์รี่แบ็กไกวร์สกอตแม็กโทมิเนอองโตนี่มาซิยาวเดนนี่ฟันเดเบกเอริกไบยี่อเล็กซ์เตเยสพวกนี้จะขายออกให้หมดเลยครับแล้วก็จะดึงแฮร์รี่เคนกับทางด้านของดีแคนไรซ์มาเสริมทัพนะครับขณะเดียวกันนักเตะที่เคยมีข่าวกับเชลซีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือเอ่อรองดาวโคโลมูอานี่นะครับล่าสุดไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยตั้งค่าตัวนักเตะรายนี้ไว้ที่หนึ่งร้อยล้านยูโรครับตามสื่อจากเยอรมันกองหน้าวัยยี่สิบสี่ปีคนนี้นี่ลงมายี่สิบเจ็ดเกมยิงสิบสองประตูกับทำสิบสามแอสซิสต์นะครับก็เราเห็นผลงานเขาจากฟุตบอลโลกล่าสุดก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมใช้ได้เลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้ครับยังมีข่าวว่าทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเตรียมต่อสัญญากับริโก้ลูอิสครับแบ็กดาวรุ่งและให้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นถึงสี่เท่านะครับจากที่เคยได้ ห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยคาดว่าจะได้รับถึง สองหมื่นห้าพัน ปอนด์เลยทีเดียวนะครับก็ลูอิสนี่เป็นนักเตะเยาวชนของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายด้วยในเกมที่บุกไปแพ้สเปอร์มาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ